สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว เกิดอะไรอะไรขึ้นกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับนากุโมะกันแน่เนี่ยโซโซกับเดียวทาโร่ตะเบงเสียงที่เต็มไปด้วยความงุนงงในขณะที่ทีโอช่วยปกป้องอยู่ข้างหลังทีโอหลีตาและตอบทั้งสองคนนั้นน่าจะเป็นเวทมนต์มโนทัศน์ดวงตาของโซโซกับเดียวทาโร่สั่นด้วยความสับสนตะแต่ว่าเวทมนต์มโนทัศน์ต้องได้กันสองคนพร้อมกับคุณยูเอนี่ใช่แล้วล่ะคุณทีโอมั่นใจว่าต้องการความมุ่งมั่นถึงขีดสุดระดับประมาณความรู้สึกที่อยากจะกลับบ้านของนากุโมะไม่ใช่หรอเพราะยูเอไม่อยู่ต่างหากล่ะถึงสำเร็จทีโอบอกว่าน่าจะเคยได้ยินแล้วหลังจากนั้นจังหวะหนึ่งทั้งสองคนก็ตัวสั่นสะท้านด้วยสีหน้าเสียใจอย่างสุดซึ้งเมื่อนึกไปถึงตัวตนแท้จริงของความมุ่งมั่นถึงขีดสุดในใจของฮาจิเมะนั่นเป็นความโกรธแค้นและเกลียดชังแบบไร้ขีดจำกัดต่อการโดนแย่งตัวยูเอไปและความว่างเปล่าอันท่วมท้นหลังจากความรู้สึกเหล่านั้นไปถึงจุดเต็มพิกัดจะยังมีค่าอะไรอยู่อีกในโลกที่เสียคนรักที่สุดไปแล้วถูกแยกห่างจากสุดที่รักแล้วยังจะมีเหตุผลให้มีชีวิตอยู่ตรงไหนไม่มีทางจะมีสิ่งนั้นไม่มีทางจะยอมรับได้ให้อภัยไม่ได้เพราะฉะนั้นเวทมนต์มโนทัศน์ปฏิเสธการมีอยู่ของทุกสรรพสิ่งศูนย์สรรพสิ่งสวนทางกับตอนเสกสร้างคริสตัลคีโดยสิ้นเชิงหากให้พูดใช่แล้วมันเป็นขีดสุดของอารมณ์โซโซกับเรียวทาโร่เผยสีหน้าพรรณนาออกมาเป็นคำพูดได้ยากราวกับทนไม่ไหวอีกต่อไปเดาว่าพอสัมผัสโซ่นั้นแล้วก็จะทำให้ถูกหายไปแบบไม่มีการพูดพร่ำทำเพลงแต่ไม่มีเวลามากพอจะอพยพพวกเจ้าลงไปชั้นล่างได้ฉะนั้นอย่าออกห่างจากข้านะการคาดคะเนของทีโอถูกต้องตรงเผงตัวตนแท้จริงของมโนทัศน์ใหม่เป็นเวทมนต์ที่สามารถเขียนข้อมูลเป้าหมายอย่างสิ่งมีตัวตนให้กลายเป็นไม่มีตัวตนได้โดยใช้พลังแทรกแซงข้อมูลอันเป็นรากฐานสำคัญของเวทมนต์ยกระดับมาเป็นพื้นฐานมองเห็นเหมือนเป็นพลังตัดผ่าแต่ความจริงแล้วเป็นพลังลบตัวตนของสิ่งที่สัมผัสโซ่จนแม้คำว่าโหดร้ายก็ยังไม่เพียงพอไม่แปลกที่อารูปจะร้องสุดเสียงแม้ตั้งใจจะใช้เวทมนต์กำเนิดใหม่แต่มันก็หายไปชั่วนิรันดรโดยไม่มีทางจะกลับมาอีกเป็นครั้งที่สองและเป็นธรรมดาที่วิญญาณจะส่งเสียงเตือนภัยมาในรูปแบบของความเจ็บปวดแสนสาหัสในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้นเองท่านอารูปขออภัยสาวกตนสุดท้ายก็สลายหายไปรู้สึกเหลือเชื่อเมื่อเห็นภาพของสาวกซึ่งควรเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความไม่สมเหตุสมผลนั้นกำลังจางสลายหายไปแบบไร้หนทางจะต่อต้านไม่อาจหนีได้ทางกายภาพโซ่สีแดงเข้มที่จะปฏิเสธทุกการมีอยู่กำลังปกคลุมทั่วบริเวณบัลลังก์เอาไว้อย่างกับกันศาสตร์ดังนั้นเขาเลยใช้พายุกระสุนเวทรุนแรงมาสกัดกั้นพางกับพยายามจะหนีผ่านประตูแต่ทว่าแกเพียงแค่โซ่สัมผัสเบาๆประตูก็หายไปแล้วมอนสเตอร์ไม่กี่ตัวที่รอดชีวิตอยู่ก็เพิกเฉยต่อบัญชาเทพซึ่งควรจะปฏิบัติตามอย่างไร้เงื่อนไขและพยายามจะหลบหลีกตามสัญชาตญาณแต่แล้วก็ถูกมัดด้วยโซ่ที่เลื้อยเข้าหาเหมือนงูและพินาศย่อยยับไปในตอนนี้เหลือแค่อารุปอยู่คนเดียวนี่มันหมายความว่ายังไงหมายความว่ายังไงกันพลังนั่นมันผิดปกติเกินไปไม่ว่ายังไงก็ต้องแจ้งนายท่านให้จงได้อารุปทิ้งระยะห่างจากฮาจิเมะทีละนิดพออยู่ต่อหน้าพลังเวทที่ควรเรียกว่าเป็นการดูหมิ่นต่อทุกสรรพสิ่งโดยไม่ใช่แค่เทพเจ้าแล้วสีหน้าของเขาก็บึ้งตึงแบบไม่เคยมีมาก่อนในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วสายตาของอารุมองไปทางมิวต้องใช้ตัวประกันเท่านั้นหากทำให้ลังเลใจได้แม้แต่ชั่วพริบตาเดียวแล้วก็จะสามารถอาศัยช่องโหว่นั้นมาหนีผ่านประตูได้ ไอ้คนโง่บังอาจมาเป็นศัตรูกับเทพเจ้าปล่อยพลังโจมตีสูงสุดออกมาพร้อมกับคำกลด่าหยาบคายการโจมตีสายฟ้าระดับทำลายล้างโดยไม่รีรอแม้จะทำให้ตนเองบาดเจ็บไปด้วยเกิดแสงวับปิดบังทัศนวิสัยและเสียงดังสนั่นจนทำให้เยื่อแก้วหูเป็นอัมพาตอารูปเอื้อมมือออกมาเพื่อจะชิงตัวมิวโดยอาศัยช่องโหว่นั้นเอ๊ะหือสูญเสียไปทั้งแขนและขาสองข้างที่เหลืออยู่ง่ายดายเสียยิ่งกว่าเด็ดแขนตุ๊กตาอารุมีสภาพเหมือนตุ๊กตาล้มลุกและล้มกระแทกพื้นเสียงกรีดร้องไม่ออกมาเป็นเสียงอีกแล้วไม่มีความต้านทานต่อความเจ็บและการเจตนาปิดกั้นความรู้สึกเจ็บก็ไม่ได้ผลด้วยวิญญาณร้องโหยหวนทุกครั้งที่ร่างกายถูกเฉือนลบไปสติมามาหายหายจนเกือบจะบ้าคลั่งอารุกึ่งกึ่งตื่นตระหนกตกใจจนร้องขอด้วยน้ำเสียงกระตุกประหนึ่งเสียงร้องของไก่ระรอรอก่อนจะจงบอกความปรารถนามาข้าจะทำให้สมหวังทุกความปรารถนาจะให้ช่วยไกล่เกลี่ยกับนายท่านก็ได้ถ้าข้าโน้มน้าวแล้วก็จะไม่สูญเปล่าแน่นอนโลกไงโลกยังไงล่ะเดี๋ยวจะแบ่งสิทธิ์ในการทำให้โลกเป็นไปดั่งใจนึกกับเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นนั่นเป็นการร้องขอชีวิตจากเทพเจ้าอย่างแท้จริงเช่นนั้นควรเรียกฮาจิเมะที่ค่อยๆกระชั้นชิดเข้าไปว่ายมทูตละมั้งสายตาของฮาจิเมะจับจ้องไปที่อารุปอารุปสัมผัสกลิ่นอายแห่งความตายได้จากความว่างเปล่าในสายตาเรื่องพื้นฐานแห่งความกลัวที่คนอมตะอย่างเขาได้ลืมเลือนไปแล้วก็กำลังค่อยๆกัดกินจิตวิญญาณไปภายในสมองขาวโพลนจนไม่อาจทำอย่างอื่นได้นอกจากตะลึงด้วยสีหน้าเซ่อซ่าแม้ว่าจะเห็นภาพของโซ่จำนวนนับไม่ถ้วนที่ยืดยาวไปในแนวตั้งและก่อรูปก่อร่างขึ้นมาเป็นกรงทรงกลมเพื่อขังตัวเขาอารุปที่นอนอยู่ภายในกรงทรงกลมซึ่งเสร็จสมบูรณ์ขึ้นมาภายในชั่วพริบตานั้นไม่มีความน่าเกรงขามแบบเทพเจ้าอยู่เลยสักนิดแถมยังดูเหมือนกับสัตว์หายากที่ถูกเลี้ยงอยู่ในสวนสัตว์อย่างใดอย่างนั้นแต่ตรงนั้นไม่ใช่กระทั่งดิสโทเปียด้วยซ้ำพอโซ่ที่ก่อรูปก่อร่างเป็นกรงได้เริ่มสไลด์พร้อมกันประหนึ่งลูกบอลที่หมุนวนทั้งยังหดเล็กลงไปเรื่อยๆถูกเฉือนจนตายหลังจากจินตนาการถึงอนาคตน่าสยดสยองแล้วในที่สุดจิตวิญญาณของอารูปก็กลับมาสู่โลกปัจจุบันและถึงขีดจำกัดไปในขณะเดียวกันข้าจะทำตามแกไม่สิท่านขอรับข้าจะมีประโยชน์เพราะฉะนั้นได้โปรดไม่ใช่แค่ศักดิ์ศรีของเทพเจ้าแต่ยังไม่แคร์ทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีกต่อไปแล้วด้วยทันใดนั้นอยู่ดีๆการหมุนของกรงโซ่ก็อ่อนกำลังลงและหยุดหดเล็กลงก่อนหน้าที่จะแตะโดนตัวของอารูปเพียงนิดเดียวอยากมีชีวิตอยู่งั้นดื้อเอ๊ะใช่น้ำเสียงเหมือนได้ละทิ้งความเป็นมนุษย์ไปหมดแล้วกำลังกัดกินอารุไปทีละนิดความหวังเพียงหยิบมือภายในความสิ้นหวังได้แปรเปลี่ยนเป็นยาพิษร้ายแรงทันทีที่เข้าใจได้ว่านั่นเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากแค่เรื่องโกหกแต่อารุก็กระโจนเข้าใส่อย่างหมดหวังแม้ว่าสิ่งนั้นจะเข้าใจง่ายจนน่าจะตระหนักได้ถ้าเป็นเวลาปกติจนรู้สึกไม่สมกับที่ตัวเขาเองโดนใช้งานจนชินอยากอยากมีชีวิตไม่อยากตายขอรับงั้นดื้ออารุปช่างบ้าบอเหลือเกินที่เผยใบหน้าเปี่ยมสุขคิดว่ารอดแล้วโดยไม่ได้สังเกตเห็นสายตาที่เหมือนกับจะกระทืบแมลงที่ไร้ความหมายพิเศษใดๆตรงเท้าให้แหลกเละของฮาจิเมะพวกทีโอมองสภาพนั้นแล้วยังรู้สึกสงสารด้วยซ้ำทุกคนรู้ว่าโอกาสรอดชีวิตของอารุปมีไม่มากเท่ากับขยะงั้นก็ตายไปซะนะเอ๊ะทะทำไม อย่านะกรงโซ่ก็ค่อยหดเล็กลงและเฉือนเนื้อของอารุปหายไปอย่างโหดเหี้ยมทารุณเสียงกรีดร้องในวาระสุดท้ายที่ทนฟังไม่ไหวนั้นดังก้องไปทั่วบริเวณบัลลังก์ทุกคนพูดไม่ออกเมื่อเห็นการลงทัณฑ์อันป่าเถื่อนสุดๆต่อหน้าต่อตาไม่ใช่วิธีตายที่ดีถูกมังกรสวรรค์เขมือบไปยังจะดูน่ารักเสียกว่าในที่สุดก็มาถึงจุดสิ้นสุดของภาพที่น่าสยดสยองจนอดคิดแบบนั้นไม่ได้ในระหว่างที่คนส่วนใหญ่เบือนสายตาหนีเพื่อปกป้องจิตวิญญาณของตนเองนั่นคือจังหวะที่เทพเจ้าตนหนึ่งได้จากโลกนี้ไปฮาจิเมะคุงท่านสามีเสียงตะโกนของคาริกับทีโอดังเลือนลั่นขึ้นมาในขณะที่โซ่จำนวนมากซึ่งเคยปกคลุมบริเวณบัลลังก์และโซ่ซึ่งทำให้อารุปสลายหายไปกำลังทำลายตัวเองและอันตรธานไปเหมือนเสร็จสิ้นหน้าที่แล้วทว่าฮาจิเมะไม่แม้แต่จะปรายตามองเขาเลื่อนสายตาขึ้นไปมองเหนือศีรษะราวกับไม่ได้ยินและหรี่ตามองสิ่งที่เห็นอยู่อีกฟากหนึ่งของเพดานซึ่งเปิดเป็นรูโบทันใดนั้นฮาจิเมะก็ทำให้โซ่หลายเส้นลอยละล่องอยู่รอบข้างแล้วก็กระโดดพุ่งทะยานขึ้นฟ้าจดจ่อไปที่จุดเดียวไปยังประตูที่เรืองแสงสีขาวเงินอยู่บนท้องฟ้าประตูแห่งเทพมองเห็นพวกมารขี่มอนสเตอร์นกอินทรียักษ์เพื่อมุ่งหน้าไปยังสถานที่นั้นเหลือไม่ถึงห้าสิบคนครึ่งหนึ่งเป็นเผ่ามารสวมชุดทหารซึ่งทำหน้าที่เป็นกองหลังส่วนที่เหลือน่าจะเป็นกลุ่มคนธรรมดาโดยรวมทั้งเด็กผู้หญิงและคนชราอะอะไรน่ะนั่นมันพวกทหารแนวหลังสุดเป็นกลุ่มแรกที่สังเกตเห็นคนที่กระโดดขึ้นมาแล้วอกสั่นขวัญแขวนกับพลังเวทสีแดงเข้มและกลิ่นอายผิดแปลกจากคนทั่วไปแต่พอเข้าใจว่านั่นเป็นคนที่ไม่ใช่เผ่ามารกำลังกระชั้นชิดเข้ามาแล้วพวกเขาก็ยิงเวทมนต์ออกไปอย่างรวดเร็วเป็นกระสุนเพลิงของน้ำแข็งและดาบวายุจากเวทมนต์ขั้นแรกซึ่งแทบจะไม่ต้องได้คาถาแน่นอนว่าเวทพวกนั้นไม่มีทางจะหยุดฮาจิเมะในขณะนี้ได้พอแค่สะบัดโซ่ที่จะปฏิเสธการมีอยู่ให้เหมือนกับแส้แล้วมันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างสลายหายไปอะไรกันวะอะไอ้บ้านี่หยุดทหารหลายคนควบคุมนกอินทรีเพื่อให้หันกลับไปอีกทางหนึ่งและบินขวางค้างอยู่กลางอากาศฮาจิเมะตรงไปโดยไม่แม้แต่จะใส่ใจพวกเขาเหล่านั้นสุดท้ายแล้วทหารสามคนที่อยู่บนเส้นทางนั้นก็กระจัดกระจายไปพร้อมกับนกอินทรียักษ์พวกมารตะลึงเมื่อเห็นภาพเชื่อได้ยากอย่างการที่เพื่อนร่วมชาติถูกสับเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยต่อหน้าต่อตาแต่ฮาจิเมะก็พุ่งเข้าโจมตีใส่ประตูแห่งเทพโดยไม่แยแสพวกเขาเหล่านั้นแต่ทว่าประตูแห่งเทพเอาแต่เกิดระลอกขึ้นและไม่เปิดเส้นทางสู่แดนศักดิ์สิทธิ์ฮาจิเมะผ่านไปไม่ได้ไม่ว่าจะแผ่เสียงมาเท่าไหร่ใส่พลังเวทสักแค่ไหนเวียงหมัดกี่ครั้งถึงจะลองรวมโซ่และปาเข้าไปเหมือนหอกแต่มันก็กลับจะทำให้ประตูแห่งเทพอันตรธานหายไปและไร้ความหมายคงจะปรับเผื่อไว้เพื่อให้ผ่านได้แค่คนที่เอฮิโตะอนุญาตไอ้บ้าเอ๋ยแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทางจะตอบรับคนอื่นนอกจากมารที่เทพเจ้าเลือกอย่างพวกข้าอยู่แล้วสิจงรับเทวธรรมไปซะแต่โดยดีไอ้คนนอกรีตไม่ใช่แค่ทหารเท่านั้นแต่เผ่ามารธรรมดารวมถึงพวกเด็กยังรัวยิงเวทมนต์โจมตีใส่ฮาจิเมะไม่ทันไรแผ่นหลังของฮาจิเมะที่ปล่อยให้โจมตีโดนจังๆโดยไม่ป้องกันก็เกิดบาดแผลมากขึ้นถึงกระนั้นฮาจิเมะก็ยังไม่สนใจอะไรอื่นนอกจากประตูแห่งเทพปล่อยให้ผ่านปล่อยให้ผ่านตรงนี้ไปสิเว้ยพวกมันหยุดเคลื่อนไหวราวกับรู้สึกกดดันเมื่อเห็นฮาจิเมะยังคงเอาตัวกระแทกอย่างบ้าคลั่งพร้อมกับเอาแต่ตะโกนเสียงดังลั่นไม่ว่าจะบาดเจ็บสักเพียงใดแต่แล้วพวกมันก็ผันแปรเป็นความเดือดดาลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันทีหลังจากนี้แสงของประตูแห่งเทพเริ่มจางหายไป เพราะแกประตูเลยละเร็วเข้าบินเข้าไปก่อนจะปิดพวกมารกูกันเข้าหาประตูแห่งเทพแล้วในขณะเดียวกันก็โจมตีหนักหน่วงมากขึ้นเพื่อกำจัดฮาจิเมะที่เกะกะท่านสามีเอ๋ยทำอะไรอยู่เนี่ยคิดจะตายหรือเส้นยาแดงฝ่าแปดทีโอแซงผ่านพวกมารแล้วหันหลังชนกับฮาจิเมะเพื่อใช้บาเรียเกตสีดำมาเป็นป้อมปราการทันใดนั้นในที่สุดวังวนสีขาวเงินก็ละลายหายไปในความว่างเปล่าอึ้งไปชั่วขณะความพิโรธของพวกมารร้อนแรงจนไหม้ผิวได้ยินเสียงไร้คาถาเวทมนต์ขั้นสูงดังขึ้นต่อๆกันแม้จะตกอยู่ในสถานการณ์นั้นแต่ฮาจิเมะก็แต่จ้องมองจุดที่เคยมีประตูแห่งเทพด้วยแววตาว่างเปล่าทั้งๆที่มีสภาพอ่อนเปลี้ยเพลียกำลังจะกลับรวดเดียวเลยนะทีโอใช้กำลังบังคับแบกขึ้นบ่าและลงข้างล่างในรวดเดียวแม้จะทำหน้าเกือบร้องไห้กับสภาพแบบนั้นของฮาจิเมะไปด้วยก็ตามทีโอก็มีความรู้สึกว่ายูเอะสำคัญเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเลยเข้าใจความรู้สึกของฮาจิเมะได้จนเจ็บปวดประหนึ่งโดนเครื่องตึงรัดหัวใจเอาไว้แต่ฮาจิเมะในตอนนี้มีสภาพเจียนตายจนเรียกว่ามีบาดแผลทั่วร่างยังไม่พอแถมน่าประหลาดใจด้วยซ้ำที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่มีเวลาแม้แต่ชั่วขณะเดียวอีกแล้วถึงจะเข้าใจแรงกระตุ้นจากการต้องการตัวคนรักที่สุดแต่หากไม่รักษาฮาจิเมะเป็นอันดับแรกแล้วก็จะสายไปแล้วจริงๆท่านสามีเอ๋ยได้โปรดคำนึงถึงเรื่องของตัวเองก่อนเถิดกัดฟันระหว่างลองเกลี้ยกล่อมอย่างจริงจังเมื่อเห็นว่าฮาจิเมะสนใจพวกมารที่กระชั้นชิดเข้ามาแต่ก็ไม่มีคำตอบทีโอจึงกระโจนลงบริเวณบัลลังก์เพื่อขอการเยียวยาจากคาวริก่อนฮาจิเมะคุงทีโอพอมองไปก็เห็นว่านอกจากเชียร์แล้วชิซูคุซูซูและเรียวทาโร่ก็ได้รับการรักษาบาดแผลเรียบร้อยแล้วรวมถึงมิวที่อยู่ในอ้อมกอดของเดเมียก็อยู่ข้างๆด้วยพวกไอโกะก็ขึ้นจากบริเวณชั้นล่างกลับมาบริเวณบัลลังก์คาวริระงับความคิดชั่วแล่นที่อยากจะไล่ตามฮาจิเมะไปในทันทีและรักษาอาการบาดเจ็บสาหัสของพวกเชียร์ก่อนเพื่อจะได้ไล่ตามหลังไปกับพวกเชียร์ในสภาพที่ต่อสู้ได้เพราะจะปล่อยให้ฮาจิเมะที่อยู่ในสภาพนั้นไปคนเดียวไม่ได้แม้สุดท้ายแล้วจะไม่จำเป็นต้องไล่ตามไปก็ตามทีทีโอขอซุดในจังหวะที่ลงถึงพื้นทีโอไล่ตามฮาจิเมะไปทันทีในสภาพบาดเจ็บสาหัสเพราะคิดว่าต้องมีคนอยู่เคียงข้างอย่างน้อยสักคนจนแม้แต่ร่างกายของมนุษย์มังกรก็ยังมาถึงขีดจำกัดแล้วข้ามิเป็นไรสำคัญกว่านั้นคือท่านสามีถึงกระนั้นทีโอก็ยังคำนึงถึงฮาจิเมะที่วิกฤตกว่าฮาจิเมะกำลังยืนโอนเอ็นยังมีพลังเวทสีแดงเข้มพรั่งพรูออกมาจากร่างกายฮาจิเมะคุงควบคุมพลังเวทหน่อยขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเดี๋ยวก็ตายจริงๆหรอกนะการสร้างและไล่เวทมนต์มโนทัศน์ต้องใช้พลังเวทมหาศาลเขาจึงอยู่ในสภาพทะลุขีดจำกัดซึ่งแปลกที่ไม่โดนบังคับให้ใครไปตั้งนานแล้วไม่ว่าจะเยียวยาบาดแผลบนร่างกายสักเท่าไหร่แต่หากตัวของฮาจิเมะไม่หยุดปล่อยพลังเวทพลังเวทก็จะเหือดแห้งจนทำให้ร่างกายอ่อนแอและตายไปในที่สุดแต่ไม่ว่าอย่างไรฮาจิเมะก็ไม่ตอบสนองและไม่ละสายตาไปจากเหนือศีรษะเลยคาวริพยายามจะได้เวทมนต์กำเนิดใหม่ก่อนแม้ว่าจะต้องกัดฟันเพราะคำพูดของตัวเองส่งไปไม่ถึงด้วยก็ตามแล้วตอนนั้นเองที่มีหลายเงามาบดบังแสงอาทิตย์เอาไว้ท่านสาวกยังเหลืออยู่สินะครับอ่าค่อยยังชั่วนึกว่าจะแย่ไปแป๊บหนึ่งซะแล้วอะไรกันมีมนุษย์แถมมีกระทั่งอมนุษย์ด้วยช่างเถอะท่านสาวกกำจัดพวกนอกรีตแล้วรีบมุ่งหน้าไปหาเทพเจ้าพร้อมกับพวกเราดีกว่าครับเป็นเผ่ามานั่นเองทหารยี่สิบคนกับคนทุกเพศทุกวัยเกือบสามสิบคนได้ลงมาพร้อมกับมอนสเตอร์นกอินทรี ลงมือกับทุกคนไม่ได้หรอกนะ ทุกคนมาหลบหลังพวกเรา ไม่หยุดไม่หย่อนเลย คาวริเชียและชิซุคุตั้งท่าเตรียม เมื่อได้ยินคำพูดที่น่าหวั่นใจและเห็น monster แต่ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเลย เพราะคอของนกอินทรียักษ์ทั้งหมดปลิวเคว้งอยู่กลางเวหา เปรียบดังบอลที่ถูกโยน พวกมันตกจากนกอินทรียักษ์ที่ดับสิ้นทีละคน โดยยังทำความเข้าใจไม่ได้ พวกทหารลงพื้นได้โดยไม่ล้มกลิ้ง แต่ทันใดนั้น ทหารที่เอ่ยปากพูดเรื่องอันตรายเป็นคนแรกก็ถูกแบ่งเป็นสี่ส่วน และทำให้เกิดน้ำพุโลหิต ไม่มีกระทั่งเวลามากพอจะให้พูดว่าเกิดอะไรขึ้น ทหาร ยี่สิบ คนถูกตัดเป็นส่วนๆภายในชั่วพริบตาเดียว สาเหตุก็แน่นอนว่าเป็นโซ่แห่งการปฏิเสธการมีอยู่ที่ฮาจิเมะเหวี่ยง พอไม่ได้มีจำนวนมากเหมือนก่อนหน้านี้ ดังนั้นเลยไม่อาจเหวี่ยง จนทำให้สลายไปจนหมดได้อย่างพวกสาวก แต่เรื่องนั้นมันกลับทำให้เกิดก้อนเนื้อและเลือดสาดกระจาย จนเกิดเป็นภาพประหนึ่งภาพยนตร์เลือดสาดเกรดบีที่ผลิตออกมาได้ห่วย พวกนักเรียนอย่างนานะกับไทเอโกะถึงกับหน้าซีดเซียว และกรีดร้องขึ้นมา แถมยังมีคนที่กำลังอาเจียนอยู่ในบรรดานั้นด้วย และก็ขอจบตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ